อันนี้ฮะท่านดีเจญาญ่าเสียงหวานเสียงเสน่ห์สวยฮะผมเจอตัวจริงผมก็ ประทับใจท่านเลยได้ยิน
ถ้าไม่ชมว่าสวยนี่จะไม่เปิดเพลงให้
แต่ฮะ ใช่ไหมฮะ ได้ยินแต่เสียงผมก็ว่าแล้วต้องสวยแน่ๆผมว่าแล้วก็มาเจอตัวจริงก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ทีนี้ดีเจถามได้ยังคะ
ได้แล้วครับผม
ถามเลยนะคะ
ครับ ฮะ
คุณพิเชษเป็นคนที่ไหนคะ
ผมเป็นคนที่จังหวัดปราจีนบุรีครับท่านดีเจ
อ๋อนึกว่าจะตอบว่าเป็นคนทุกที่
โอ้ กำลังจะตอบ
แล้ว ประกวดร้องเพลงมากี่ปีแล้วคะ
ประกวดร้องเพลงมาก็ ประมาณ4 ปีครับผม
แล้วเพลงอะไรคะที่สร้างชื่อเสียง
เพลงที่สร้างประกวดเนี่ยเป็นเพลงของพี่เป้าสายันสัญญานะครับดีเจ
ไหนลองสักหน่อยสิคะหนึ่งนะคะค่ะ
สักนิดนะ ชื่อเพลงน้ำตาอีสานนะครับ
ค่ะ
ลองฟังนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์คุณพิเชษสักนิดนึงนะคะแล้วก็เราก็จะไป
ครับ
สู่ขั้นตอนการที่ ออกสื่อโฆษณาทางวิทยุของเรานะคะ
ครับ
ที่ Monkey Radio FM 97.25 MHz นะคะถ้าสนใจเพลงของคุณพิเชษ
ครับผม
นะคะหรือว่าติดต่อ ให้ไป งานร้องเพลงแสดงต่างๆนี่ติดต่อที่ไหนคะ
ครับ ติดต่อที่เบอร์โทรนะฮะ
ค่ะ
093 452 9188 หรือจะ Facebook พิเชษมานลอก็ได้นะฮะ
093 452 9188 นะคะ Facebook ค่ะ
Facebook
ก็
หรือ จะติดต่อผ่านทางคุณยาย่าดีเจก็ได้
อ๋อ
นะฮะทางสถานีวิทยุ FM
97.25 ค่ะ ค่ะ
97.25 Monkey Radio นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ติดต่อทางคุณยาย่านี้ได้เลยนะครับผม
ได้เลยนะ
มาฟังเพลง ที่ผมเอาไปใช้ประกวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพลงนี้ก็จะประกวดกันประจำเพลง ชื่อเพลงน้ำตาอีสานนะฮะ ดิน เย่ แต่ ก็ระแหง ต้นใบไม้ เท่าแห้งแรงไม่มี ฟื้นมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โท เวน บันดาลให้ชาวอีสานตื่นกลืนกลำอุรา ไร ปอแห้ง ตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวนสาบาปนำโอเวนซ้ำกระนำกรรม อีกคน น้ำนาบาลวม ท่วมปีปน บาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง โท เทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเจสัง น้ำแรงขาดนา น้ำตาหลัง กลับประดังท่วมทนอีกที ขอบคุณครับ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 นะฮะนี่แหละฮะก็ประมาณนี้ครับคุณยาย่าครับ
ค่ะก็ สำหรับผลงานเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงที่คุณพิเชษฐ์ได้นำไปประกวดตามที่ต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ